สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีอีเวนต์ การ์ดประจำเทศกาลลอยกระทงนะ ก็การ์ดที่เข้ามาก็ ชาละวัน ตามที่อะไรตอนนั้นมี กิจกรรม ประกวดตัวละคร อะไรเนี่ยมันก็มาตามตามคาดแหละเดี๋ยวเรา จะไปดูกันว่า skin อะไรไปดูกันนะครับ เมื่อก่อสร้าง สี่สิบเซนย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน ก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงผล อ๋อ skill แปลนยาน แล้วก็อีก skill ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิก หน้าหลังสี่ช่อง แล้วก็สลาย ป้องกันการดึงก็ แค่นี้ก็เหมือนเฟย์ ใส่แปลนยาน อะไรประมาณประมาณนั้น เดี๋ยวก็ไปดูกันว่ามัน เขาให้หายังไงวะ เดี๋ยวใช้อะไรบ้างวะ อะไรวะ เอ หนึ่ง สามใบ เอ สอง สอง สามใบ อ๋อ อย่างละสาม เอ สาม เท่ากับต้องหา มันใช้ S สองใบ ก็ เท่ากับ เอ สาม หกใบ โอ้โห เอ สาม หรือเปล่าวะที่ออกยากเห็น ได้ข่าวมาแว่วๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาว จะโดนหนักหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองลูกอมดาวหน่อยสิ มี เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ว่ะ ไม่ได้โหดอะไรเท่าไหร่ ก็ โอ้ย อู้ เอ สาม มาเลย อันแรก เอ หนึ่ง เอ สอง เดี๋ยวไปเปิดแพ็คแถมเลย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง อีกแล้ว เอ หนึ่ง เอ สอง เอ บวก อะไรวะเนี่ย ถ้า เออ ปิดเว้นวันนี้มันจะได้ผลึกของชาละวัน อะไรวะ เพิ่ม เพิ่มไอ้นั่นแหละ แปนอะไร เฮ้ย เอ สาม อีกใบแล้วเว้ย เท่าอากาศสี่ใบ เฮ้ย เฮ้ย สามใบ เอาวะ เอาวะ สุ่มเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ประมาณพันได้เปล่าวะ A บวก ถ้าขาดอีกสามใบ โอ้ การ์ดก็ลงกง แล้ว สุ่มกันต่อ ใครมาชวนวะเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งมาชวน สองพันแล้วครับ ดูที่จะโดนเท่าไหร่ เอ สาม เนี่ยเขาว่ายากครับ น่าจะใช่อยู่อะ นั่นไง เริ่มยากแล้ว เริ่มไม่โผล่แล้ว ก็วันนี้ก็มีไอ้นี่ด้วย อะไรวะ กิจกรรมล็อกอินแจก แจกเพชรอะ อะไรวะ แจกพันห้าร้อยเพชร โอ้ ได้ เอ สาม มาอีก นี่ไง นี่ไง พันห้าร้อยเพชรล็อกอิน เทศกาลลอยกระทง เพ็ญเดือนสิบสอง ล็อกอิน ก็มีการ์ด มีผลึก มีจี้ อะไรประมาณนี้ ไปสุ่มกันต่อ ขาดอีกสองใบ โอ้โห ครบเลย เฮ้ย ทำไมเห็นคนอื่นปิดกันเป็นหมื่นเลยวะ สรุปหมดไปเท่าไหร่วะ ประมาณ ตอนแรกมัน แปดร้อย ประมาณสองพันแปด เฮ้ย ตกใจนึกว่าจะโดนเป็นหมื่นแล้วเนี่ยวันนี้ อืม ต้องหาถึงจะได้ผลึกอัน ต้องหา A A สาม ก็ถ้าต้องใช้เจ็ด ประมาณเจ็ดอัน เฮ้ย ห้าร้อยมันจากตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ได้ชาละวันวันนี้จะได้เพชรห้าร้อย เออ จะยากตรงอันเดียวเนี่ยแหละ จะยากตรงหาผลึกเนี่ยแหละ จะหายไปเหรอ อืม ครบเลย รวมผลึกด้วยแล้วเหรอวะ สามพันห้าเหรอ เฮ้ย สามพันห้าไหมเหรอ ต้องประมาณสาม สามพันหก ใช่ปะวะ เออ สามพันหก ครับก็เป็น เป็นว่าปิดเว้นเป็นที่เรียบร้อยก็ประมาณ สามพันหก ถือว่าน้อยนะ บางคนเห็นปิดกันเป็นหมื่นเลย ไออีเวนต์นี้มัน มันมีอะไรวะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ มี มีรหัสชวนเพื่อนโค้ด ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการฝากโค้ดก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยได้ ได้นะครับ ก็เต็มที่เลยนะครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย